ใครยังต่อสายไฟแบบนี้อยู่บ้างเลิกทำซะนะครับ อาจจะทำให้บ้านของเราไฟไหม้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสายไฟอย่างถูกวิธีมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยต่อสายไฟนะครับก็อาจจะต่อกันแบบนี้นะครับ การต่อสายไฟแบบนี้นะครับก็จะเป็นการต่อแบบผิดวิธีนะครับการต่อแบบนี้นะครับเวลาเราใช้ไฟไปนานๆนะครับผม สายทองแดงด้านในนะครับจะเกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนนะครับอาจจะทำให้ เทปพันสายไฟของเราละลายนะพอละลายทองแดงเขาจะมาอาร์คกันนะครับตรงจุดนี้นะครับ พออาร์คกันแล้วนะครับเขาก็จะเกิดไฟลัดวงจรตรงนี้นะครับอาจทำให้ไฟไหม้บ้านของเราได้นะครับถ้าเกิดว่าระบบคัตเอาท์ของเราไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าระบบคัตเอาท์ของเราไม่ตัดนะครับก็จะทำให้ไฟตรงนี้ช็อตนะครับแล้วก็จะเกิด ความร้อนเกิดไฟไหม้ตัวที่สายไฟนะครับตัวนี้นะครับ อาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านของเราได้เลยนะครับวิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับ วิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับเราก็จะปอกสายไฟ ยาวนิดนึงนะครับ สายสีเทานะครับ เราก็จะตัด ตรงจุดนี้นะครับ ก็ทำการ ปอกครับ สายสีดำครับเราก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะ เอาสายตัวที่ตัดตัวนี้นะครับมา วัดระยะนะครับ สายสีดำนะครับเราก็ จะตัดตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ปอก ส่วนสายสีขาวนะครับแล้วก็ ปอกเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อสายไฟกันด้วยเลยนะครับ วิธีการต่อสายไฟนะครับปกตินะครับ เราก็จะต่อกัน แบบนี้นะครับผม เราต่อกันม้วนแบบนี้นะครับ เวลาเราดึงสายกระชากนะครับผม มันจะหลุดง่ายนะครับ แบบนี้เลย วิธีการต่อที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ท่อหดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อ หด ของสายไฟนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ผมจะไม่ใช้ผ้าเทปพันสายไฟนะครับ แล้วก็ เป็นท่อหดขนาดใหญ่นะครับ ใส่เข้าไปครับ วิธีการม้วนสายไฟนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ม้วน นะครับ ม้วนแบบนี้เลยครับ เวลาเราดึงกระชากนะครับ เขาจะไม่หลุดนะครับ แบบนี้นะครับ จะแน่นมากเลยนะครับ ส่วนสายสีดำนะครับ ก็ต่อเหมือนกันเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาท่อหดนะครับ เข้ามาหุ้ม ใช้ความร้อนลนนะครับ เขาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟมากๆนะครับ เกิดความร้อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะไม่ตรงกันนะครับ เห็นครับธงแดงนะครับ จะอยู่ไม่ตรงกันนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราใช้งานไปแล้วร้อนนะครับ จะทำให้เกิดการอาร์คกันของสายไฟนะครับ ยากมากๆเลยนะครับ ส่วนสายหดท่อใหญ่นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปครับ ท่อหดตัวนี้นะครับ ก็มีขายตามร้าน 20 บาททั่วไปนะครับ ได้งานที่สวยงามนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังทำวิธีแรกอยู่ก็เลิกทำซะนะครับ มาทำตามวิธีนี้นะครับ ก็จะปลอดภัยต่อตัวเราและบ้านเราแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
One, two, three, come on!